27มาดูความตีความโจทย์นิดนึงโจทย์อาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงจากรูปส่วนโค้ง CAD เป็นครึ่งวงกลม CAD เป็นครึ่งวงกลม AB ตั้งฉาก CD ตามรูปเขาให้มาแล้วถึงตรงนี้นะถ้า BC ยาว3หน่วย ถ้า B ไป C ตรงนี้3หน่วย และ B ไป D ยาว4หน่วย AB ยาวเท่าไหร่ จริงๆตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เรียนเรื่องวงกลมอาจต้องเรียนเทอม2ของม.3 ถ้าครูลากเส้นตรง AC และครูลากเส้นตรง AD เขาบอกว่าตรงนี้จะตั้งฉาก นิยามเขาบอกว่า จุดปลายของ เส้นผ่าศูนย์กลางเมื่อลากไปแตะส่วนของวงกลมตรงไหนก็ตามและลากไปหาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะต้องตั้งฉาก โอเคนะอันนี้เชื่อครูไปก่อนนะนี่มาดูครับ มาดูรูปขยายใหญ่ขึ้นครับ ดังนั้น มันคือรูปใหญ่ที่ฉาก ถ้าให้มุมนี้จุด มุมนี้คือมุมผิด รูปเล็กซีกซ้าย หัวน้ำเงินไล่ไว้ รูปเล็กซีกซ้ายเนี่ย ตรงนี้ก็มุมจุดด้วยถูกไหม มีจุดมีฉากที่เหลือต้องเป็น x แน่นอน ใช่ไหมเพราะมีจุดมีฉากก็ต้องประกอบด้วย x ถึงจะครบ180เพราะฉะนั้นตรงนี้ x รูป รู้อะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะความยาวด้านครบไหมขอดูก่อนนะ3 4เอาแล้วคงอาจไม่ใช้รูปใหญ่อาจจะใช้รูปเล็กซีกซ้ายซีกขวาแทนมาดูนะครับ ดูซีกขวา ซีกขวาตรงนี้ฉาก รูปซีกขวาตรงนี้ฉาก แล้วก็จำเห็นไหมในรูปใหญ่ตรงนี้มัน x เพราะนั้นตรงนี้ก็ x ด้วย ในรูปซีกขวาถ้าฉาก x ตรงนี้ต้องเป็นมุมจุด นั่นมันรู้อะไรบ้างเนี่ย AB ยาวเท่าไหร่โจทย์ต้องการถาม AB ยาวเท่าไหร่ ไม่รู้ช่างมันมาดู อาจจะต้องใช้วิธีการแก้สมการค้างไว้มาดูครับ โจทย์ถาม AB ยาวเท่าไหร่เพราะนั้นให้ AB เป็น x ให้ AB เป็น question mark อ่ะ AB question mark ตรงข้ามมุมจุด ตรงข้ามมุมจุดคือ question mark ในรูปซ้าย เพราะฉะนั้นตรงข้ามมุมจุดในรูปขวา คือ 4 โอเคนะรูปซ้ายอยู่ข้างบนรูปขวาอยู่ล่างนะ ตรงข้ามมุมจุด ในรูปซ้ายคือ question mark ตรงข้ามมุมจุดในรูปขวาคือ 4 ตรงข้ามมุมกากบาท ในรูปซ้าย คือ 3 ตรงข้ามมุมกากบาทในรูปขวาคือ question mark โอ้ยมาแปลกเว้ยเฮ้ย สมการ question mark ส่วน 4 เท่ากับ 3 ส่วน question mark เพิ่งเคยเจอครั้งแรกด้วยที่เคยทำกันมา มาดูแก้สมการกันมาแอบใช้ตรงนี้กัน ตกลง question mark ส่วน 4 เท่ากับ 3 ส่วน question mark เหมือนเดิมกติกาแก้สมการ คูณไขว้ขึ้นไป question mark คูณ question mark ได้ question mark กำลัง2 4คูณ3ได้ 12 question mark เดียวก็เท่ากับถอด square root ของ 12 ถอด square root 12 หมายความว่าหาเลขเหมือนกัน 2 ตัวดึงมาข้างนอก root 1 12 มันคือ2คูณ2ได้ 4 4คูณ3เป็น 12 เพราะนั้น question mark จึงเท่ากับ2 square root 3 ตอบครับ ตอบ2 square root 3 เอาแล้วนะม่อนจะเจออีกสไตล์นึงขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหมปกติเราเจอสไตล์ที่ค่อนข้างแก้สมการก็เอาเรื่องแล้วอีนี่มาสไตล์แปลกแล้ว เริ่มมีการ อย่างเงี้ย question mark ฝั่งหนึ่งในอันหนึ่งก็ใช้ question mark อีกอันหนึ่งก็ดันใช้ question mark ด้วย และเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแก้สมการกำลังสองหาตัวที่ยกกำลังสองคูณกันแล้วได้กับตัว question mark โอเคนะ ตอบข้อไหนนะ2 root 3ข้อไหนเนี่ยข้อ1ต่อไปข้อ4ข้อ28กำหนดให้ BAC เท่ากับ ADC มุม BAC เขาให้มาแล้วโค้งเดียวเท่ากับ ADC โค้งเดียวโค้งเดียวเท่าโค้งเดียว ให้ AB ยาว15ให้เลขมาแล้วให้ AC ยาว8ให้เลขมาแล้ว DC ยาว4หน่วยให้มาแล้วด้วย โอเคมาดูครับรูปใหญ่ตรงนี้ครูให้มุมนี้ชื่อมุมจุด โค้งเดียวมุมจุดและตรงนี้คือกากบาท รูปซีกขวา จุดโค้งเดียวตรงนี้ก็ต้องเป็น กากบาทถูกไหมสามมุมประกอบกันเป็น180มาดูครับอยากหาอะไรเนี่ย ให้หา AD ตัวนี้ ตรงข้ามจุดในรูปเล็กคือ question mark ตรงข้ามจุดในรูปใหญ่ คือ 15 เท่ากับ ตรงข้าม x ในรูปเล็กคือ 4 ตรงข้ามเล็กในรูปเล็กคือ 4 ใช่ไหม ตรงข้าม x ในรูปใหญ่คือ 8แก้สมการครับ4ส่วน8ย้าย15ขึ้นไปคูณ4 1 4 4 2 8 15หาร2ตอบ 7.5 ครับ พอเข้าใจลูกเล่นยัง นะครับ ต่อไปข้อ 29 สามเหลี่ยม ABC คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม DEF ต้องวาดรูป 29 นี่ไปวาดรูปเองแล้วลองไล่ดู นะครับ แล้วเดี๋ยว ลองดูเฉลยในคลิปถัดไปนะครับ เหมือนกัน 30 วาดรูปเองแล้วลองนั่นดู นะครับ ลองวาดรูปม่อนลองเอากระดาษทบทวนก็ได้ มีสมุดมาแล้วลองวาดรูปแล้วลองไล่ดูซิ29กับ30 เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ทดลองทำเองดูก่อนครับทั้งคู่เลย29 30 วาดรูปนะหลักๆคือวาดรูปแล้วลองคำนวณดู